เฮ้ย เอาละเว้ย โอ้โห มีสาวทักมาหากูอีก โอ้ สงสัย ติ๊กตอก เราแบบว่า โอ้ มีคนติดตามจนแบบทัก ไอ ดี มาให้อ่ะ ว้าย คันให้ ไอ ดี มาปานนี้ก็สิฟ้าวทักหาโลดแหล้ว บ่รีรอช้าล่ะครับผม ทางนี่ก็เปิดไปก่อนเลย แอดไปได้ปั๊บ ดีครับ <laughs> ลุ้นอยู่เด้ ลุ้นอยู่ชั่วขณะหนึ่ง เขาตอบกลับมา สวัสดีค่ะ เอาแล้ว ในใจก็คิดอยู่ว่า บ้า มันส่ง ไอ ดี ไลน์มาให้ปานนี้ มันต้องมีใจให้กูแท้หรอวะ หนึ่งวิ ยังไม่ทันตอบสนใจรายได้ เสริมทางออนไลน์ไหมคะ <laughs> กูเบิดกัน โอ้ย กูก็นึกว่ากูหล่อนะหามเอ้ย ทักมาหากู ให้ ไอ ดี ไลน์กูอย่างดี โอ้ย กลยุทธ์ใหม่ทางออนไลน์นี่วะ <laughs> โอ้